สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ช่อง Bao Rin นะครับกับบรรยากาศ สวนสาธารณะลอยฟ้านะครับวันนี้ พามาเลาะเที่ยวนะครับ สวนลอยฟ้าเจ้าพระยาสกายปาร์คนะครับ ก็อยู่ตรงกลางนะครับแม่น้ำเจ้าพระยา สองข้างทางนะครับฟากฝั่งก็จะเป็น สะพานพระปกเกล้านะครับ นี่ครับ แม่น้ำเจ้าพระยา ก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับวันนี้ก็แวะเวียนเข้ามานะครับเก็บบรรยากาศมาฝากกัน ที่เห็นตึกสูงๆเยอะๆนะครับก็เป็นย่าน สีลมนะครับหรือว่าสาทร แถว พระรามสี่นะครับ ก็พามาดูบรรยากาศนะครับในกรุงเทพนะครับมหานคร สะพานพระปกเกล้านะครับสวนลอยฟ้า ชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อีกฟากฝั่งหนึ่งทางโน้นนะครับก็เป็นสะพานพุทธนะครับ เรือก็เห็นมีวิ่งมั่งนะครับแต่ไม่เยอะนะครับโดยเฉพาะเรือหางยาวนี่ หายไปเลยนะครับหายไปจาก แม่น้ำเจ้าพระยาไปเลยนะครับ แต่ก่อนนี่นะครับก่อนที่ยังไม่มีโรคโควิดเข้ามานะครับก็จะเห็นเรือ หางยาวนะครับหรือว่าเรือนักท่องเที่ยวนะครับวิ่งกันไปมา ไม่ขาดสายนะครับ ถือว่าน้ำนี่ไม่มีโอกาสนิ่งเลยนะครับ <laughs> แต่ตอนนี้ไม่มีเรือวิ่งแล้วนะครับ มีก็ส่วนน้อยนะครับเรือนักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยมี แม่น้ำเจ้าพระยาก็เลยดูนิ่งๆไปนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับโดยรอบนะครับบน สวนสาธารณะลอยฟ้านะครับ จุดที่ผมยืนอยู่ ก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับ เปิดให้ใช้แล้วตั้งแต่ สองสามเดือนก่อนนะครับหรือว่า มากกว่านั้นนะครับผมจำไม่ได้ ก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะครับ สวนลอยฟ้า ถือว่าเป็นแห่งแรก ของกรุงเทพเลยนะครับ กลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ สะพานพุทธนะครับนี่ ก็เดินชมนะครับดอกไม้นะครับ ดอกไม้สวยงามนะครับ ชงโคนะครับนี่ชื่อของต้นไม้ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศสบายๆนะครับคลายเครียดนะครับช่วงนี้ เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็ดู บรรยากาศสบายๆนะครับจะได้ไม่ เครียดกันนะครับ บรรยากาศสวนสาธารณะนะครับ ลอยฟ้า เดี๋ยวก็จะไปต่อกันที่ เสาชิงช้านะครับ เดี๋ยวเดินลงไปแล้วก็ไปต่อกันที่นู่นเลยนะครับ ให้ดู บรรยากาศแถวนี้ก่อนนะครับ ท้องฟ้าวันนี้ก็รู้สึกจะมีเมฆนะครับ สวยงามนะครับ ทั้งดอกไม้ทั้งก้อนเมฆนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดนะครับว่างๆก็แวะเข้ามาเที่ยวได้นะครับสวนลอยฟ้า อยู่ตรงสะพานพระปกเกล้านะครับข้ามจากฝั่งวงเวียนใหญ่ ไปพาหุรัตน์นะครับก็ เป็นสวนสาธารณะนะครับที่ ก็ถือว่า สวยงามนะครับ ก็ได้เห็น วิวนะครับแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ตึกสูงๆด้วยนะครับ ก็นั่งดูรถวิ่งไปวิ่งมานะครับ <laughs> ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่ง วันนี้ไม่ค่อยมีคนนะครับรู้สึกดูแล้วจะมีผมอยู่คนเดียวนะครับ ช่วงเวลาตอนนี้ก็ บ่ายโมงกว่าๆนะครับนี่ นี่ครับดูรถวิ่งไปมานะครับบรรยากาศในกรุงเทพนะครับ เมืองหลวงที่มีต้นไม้เยอะที่สุดนะครับนี่ ต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เดินเลาะกันต่อไปนะครับนี่แถว สามยอดนะครับ วังบูรพานะครับตรงนี้ก็เดินมา ส่วนที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับสามยอด เป็นสถานี ที่ใหญ่นะครับไฟฟ้า นี่ก็เป็นสี่แยกสามยอดนะครับ ถนนเจริญกรุงนะครับที่รถเมล์วิ่งไปทางนู้นนะครับ ไป เยาวราชนะครับไปนู่นนะครับวัดมังกร คลองถมนะครับ นี่คือบรรยากาศทั่วไปนะครับของกรุงเทพมหานคร ก็มาต่อกันที่เสาชิงช้านะครับวันนี้ก็ให้ดูกัน หลายๆที่นะครับ บรรยากาศช่วงบ่ายนะครับบ่ายโมงบ่ายสองโมงนะครับประมาณนี้นะครับ ภาพอาจจะ ย้อนแสงนิดหนึ่งนะครับ มีก้อนเมฆเยอะนะครับวันนี้ นี่คือบรรยากาศแถวแถวนะครับเสาชิงช้านะครับ หน้าศาลาว่าการนะครับกรุงเทพมหานคร นี่ครับถนนบำรุงเมืองนะครับ เสาชิงช้านะครับก็จะมีขายเครื่องสังฆภัณฑ์นะครับ หรือว่า เครื่องบวชเครื่องอะไรที่เกี่ยวกับ พุทธศาสนานะครับพระพุทธรูปนะครับก็มี เยอะแยะนะครับแถว เสาชิงช้า นี่ก็คือวัดสุทัศน์นะครับ วัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับนี่พระอารามหลวงนะครับ ข้างในนี่ต้องบอกว่าสวยงามจริงๆนะครับแต่ผม ไม่ได้เข้าไปนะครับวันนี้ มาถ่ายรอบนอกนะครับแถว ด้านนอกนะครับเสาชิงช้า นำหลากหลายบรรยากาศนะครับมาให้ดูกัน วันนี้ รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับนี่ก็บ่ายโมงเกือบบ่ายสองนะครับของ วันปกตินะครับนี่ ไม่ใช่วันหยุด สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้ก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Bao Rin นะครับ สวัสดีครับ